กาขอสวัสดีพี่น้อง เช้าวันที่ 16เนาะครับมื้อนี้ พี่น้อง ลุงทองได้ลงมาเบิ่งป่ามัน อีกครั้งหนึ่งเนาะครับผม หลังจากที่ฝนเพิ่นตกใส่มื้อคืนวันไอ้มื้อคืนนี่ครับผม ก็ตกบ่แห้งดอกครับ แต่ว่าเพิ่นลิ่นเนาะเพิ่นลิ่นอยู่เมื่อคืนครับผมนี่ น้ำ ฝนเพิ่นยังค้าง ใบมันอยู่ครับผม เพิ่นลิ่นเนาะ แต่ว่ากับตกบ่แห้ง เพิ่นลิ่นมันก็ ซุ่มเนาะครับเนาะลิ่นล้นโพดเนาะครับ <laughs> เพิ่นลิ่นจนหอดแกงเนาะครับผม ลุงทองก็ได้ลงมาเบิ่ง ทั้งลมทั้งอันนี้เนาะครับกับบ่หนักฝนกับบ่หนักเนาะครับผม พอดีๆนี่แหละครับผมสำหรับปลามันสำปะหลังเนาะ สำหรับหน้าเขากะ อยากได้น้ำหลายกว่านี้อยู่เนาะพี่น้องแต่ว่าสำหรับมันสำปะหลังผมว่าสำนี้พอดี <laughs> นะครับผม โอ้ยเพิ่นแตกกิ่งก้านสาขาแห้งนะพี่น้อง ลุงทองก็ยังบ่ทันได้มาฉีดทางใบให้อีกดอกครับผม ให้ เพิ่นครบมือครบเว้นก่อนเนาะลุงทองยังสิมาฉีดอีกเทื่อนึง นะครับผม มาฉีดทางใบเพิ่นก็รู้สึกว่าเพิ่นก็งามขึ้นเนาะครับถือฝนน้ำมาเพิ่นก็ปง ยอดปงใบ งามดีอยู่พี่น้องนะครับผมนี่ ต้นทุนต่ำเนาะครับผม ปุ๋ยทางใบเฮากับเป็นพวก ปุ๋ยน้ำหมักเด้อครับเด้อนี่ลุงทองฉีดไปน้ำปุ๋ยน้ำหมักสงสัยเพิ่นสิ บำรุงหัวพร้อมแล้วผมว่านี่ เพิ่นแตกแล้วแม่พี่น้อง ดินเพิ่นแตกห้อยเพิ่นแตกเพิ่นลาวอยู่ ฝนตกใส่ก็หายเนาะ นะครับผมฝนตกใส่เพิ่นก็หายไป ตอนนั้นลุงทองมาเบิ่งก็เพิ่นแตกลาวเป็นหัวซ้ำ เกือบซ้ำนิ้วก้อยแล้วเนาะครับผมซ้ำไม้ตะเขียบแล้วเนาะครับผม ลุงทองเนี่ยมาถ่ายสุดก่อน เนาะครับต้นเพิ่นใหญ่ๆพี่น้องซ้ำโปมือเฮา เนาะครับ ก็งามอยู่พี่น้องก็งามอยู่เนาะครับเนาะ นี่ ภาพรวมๆแล้วก็ ผ่านเนาะครับผมใช้ได้อยู่พี่น้อง สำหรับ ปลูกมันต้นทุนต่ำเนาะครับผม ให้ครบ3 เดือนก่อนลุงทองจังสิฉีดพวกไอ้ เล่งหัวเนาะครับเนาะพวกเล่งหัวอาจสิเป็นปุ๋ยเกล็ดก็ได้เด้อพี่น้อง ปุ๋ยเกล็ดเนาะผสมน้ำผลไม้ร่วมคือเก่าน้ำหมักผลไม้ร่วมคือเก่า เนาะครับเป็นปุ๋ยเกล็ด สูตรเล่งหัวเนาะครับผม สูตรใดก็ได้เนาะครับสูตรเล่งหัว2555ก็ได้เนาะ หรือว่า0060หรือว่า 13 0 46อีหยังกับว่าไปเนาะพี่น้องเนาะตัวใดมันเล่งหัวได้ก็เอามาฉีดเนาะครับผม มันเฮาก็สิได้ลงหัว แต่ว่าช่วงนี้ลุงทองสิเอาต้นก่อนเนาะครับเนาะเอาต้นไปก่อน ครบ3 เดือนเนาะครับได้จักเม็ดหนึ่งนี่ก็โอเคละ <laughs> นะครับผม ได้จักเดือนหนึ่งความสูงได้จักเม็ดกว่า นี่ก็โอเคละป่านนี้ลุงทองก็สิระเบิดหัวได้เลยเนาะ แต่นี่ก็ลุงทองก็ซ้ำระเบิดหัวไปพร้อมนะครับผมเพราะว่าเพิ่นเป็น น้ำหมักผลไม้ร่วมประเภท ให้หน่วยให้หัวอยู่แล้วเนาะครับผม ก็ให้ต้นน้ำนะครับผม อ่ะก็ประมาณนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมพบพ้อกัน คลิปใหม่เนาะครับผมนี่ลุงทองมาอัปเดตมันสำปะหลัง ฝนตกใส่เนาะครับผม นี่น้ำฝนเพิ่นยังขังใบมันเต็มอยู่พี่น้อง มีความชุ่มชื้นเนาะครับผม ครับขอสวัสดีครับ